แม่แ่สุนคะแม่สุงค่ะมันแม่มากินขนมจีนจอมเฮาค่ะฮับบัวดูค่ะไหนเนาะมาสุงค่ะมันแม่มากินขนมจีนจอมเฮาสองกอบบัวดูค่ะเอ้าอ่า มันได,ได้กินอันง่ายๆครับปีนอาาเขา,า,าเนาะกินย้ำขนมจีนครับ่าขมนขมจีนข้าวเซนซาเขาเนาะนะครับปีนออ,อ,อืมข้าวเซน่าเอยกับผักเขียวถั่วบุ๋มแ้ม

ไม่ครับพี่น้องไม่กุ้งแหะกุ้งกุ้งนี่หรอกใส่กุ้งใส่ใส่หมูใส่ไส้กรอกให้คฮาพี่น้อง ครับขอบงสักกิ๊กนี่ชอบ ดีนะเนาะจะ

นี่คือของเด็เอาปปักนาน้อนอ,อูน,นังเลอ้วนมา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 นน้อูกตาตาูกะีพี่กินนมกับน้องน้อง

มามาลลมามาปีปีมามาเนี่ยไหนมานาก็ไม่เอาเอายังนั่งตโตลงมนด้านหลัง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 ๆนบนบนห้องลงลงยุ่นยุ่นนู่นนู่นอย่าไพเอาเนี่ยปุ่นปุ่นปุ่นนั่นนั่นว่างนั่นห้องลงลมามาบอกประันมาโอเคมานางก็ก็มามนงนี่มานงนี่ๆบปอเปิดอไม่ต้องยุ่งกปอบปอมานี่มาอย่าไปยุ่งเนอะนั่งนั่งก็ก็ปอบป มาสูงข้าก่อนมาสูง,สง,สงก่อน,นมาสูงนี่มาสูงนั่นให้มาสูงนักพูนเดี๋ยวไปเดินนั่นให้มาสูงนักพูนลูกมาสูงนางนั่งไหนนางนั่งไหนมาสูงข้าวเนี่ยคือ นั่งดีลๆตัวนี้แม่ว่าอะไรโม่อะฮะแมี่มมี่เหรอมมี่นี่มาไหนนั่งนี่นี่ตัวนี้นี่มาส่งบอนมาส่งปีปีก่อนหนูมาส่งปีปีนะมาค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้อง แกงอ่อนครับยำยำขนมจีนหัวนะ้ำเข้าเซียนซ่า คนมาอามีมหมอกเดินซองเดินนอาเยหนอเข้าคามหอกตั้งหนออะรงกว่าตัา้งอะนรฮะเอาบาตีเข้าคาอยู่ในตั้งปิ้นแห้งไว้กันหนอตั้งแบบโคว,วิดจกกุ๊ลออกล่ง,งออไไออจำใหกูก่อนท่งนางเอดีเลยเพิ่นีปันออกเมาเลยเสียงเดินในตดีออกอะไออกไรจำใปหูดีๆก่อนท่านน นอนนอนกินๆแม่้องเลยนะพ่อพ่อาแมาเอืมเอออ่นมาอ่มาหรยปะอืมหายรอยเหรอเพชรบหวานกัหวานครับพี่น้อง 是我们没处分。

ดีนะพี่น้องมามามาเมคเขาเซนเขาเซนซาจอมกันหวานๆฮะ ្៉ំ្្ះ។ อืมาส่งปีนห้องหาบุกเก็ะกันเนาะอย่าไปเลื่อมปันแห้งใจกันฟองก่ะเนาะจอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบันช่องยูทู e เพาะฟองค่ะเนาะนังเฮจยมีแห้งใจแต่เฮีเฮ็ดกว่าคลิปตั้งนาเทคดิค่ะเนาะ ยิงโจมบินน้องกูก็เตียนเข้ามาตดวยมาปั่นแห้งกูก็ค่ะมาสงครามั่งมาปอกนาปอกลื่นนี่ขาา้าวยำดันดอกอะไรมากิกนทั้งกินเนื้ออันนั้นเราตีเฮ็ดเจิ้มอดนางเราตีมีสัง่งมาหมีอ่อยู่โรงแดงนะครับเนาะปอกในเ,เนนรื่อเพลินหนาวเลยตีย้อนว่ากินน้่นก่อนค่ะมาสงครามแค้นเราจอยกดติดตามกดแชร์กด สับสไคร์บอน่องยูทู e เขาใส่กัมคามาสูงครามาสูงไงลกมาสูงไหมาสงมาสงบีบีก่อนมาสงูงมาสูงคามาสูงนีดีเมาดูงนีนนบายบาย